ตอนนี้นะคะพี่คิมก็อยู่กับน้องจิมมี่ค่ะ จิมมี่แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สบายดี ชื่อจิมมี่มาจากสะหวันนะเขตประเทศลาว
ค่ะ จิมมี่เป็นนักเรียนลาวคนแรกของพี่คิมนะคะ
ตอนนี้อยู่ดูไบได้สามเดือนแล้ว แล้วก็อยู่ดูเรียนภาษาแล้วก็ตอนนี้กำลังเฮ็ดเวียกนำ
แล้วเป็นไงบ้างเล่าสิตื่นเต้นไหมครูที่สอน สภาพแวดล้อมเจอเพื่อนกี่สัญชาติ
โอ้อยู่ อี เอส ดูไบเนาะหมู่หลาย มีมีหลายสัญชาติ มีญี่ปุ่น โคลัมเบีย ตุรกี ไทย เอาแบบอิตาลีแบบหลายสัญชาติหลายอะได้หมู่หลาย ได้รู้จักแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมหลาย
ตอนแรกที่มาใช่ไหม หนูบอกพี่ว่าหนูก็อยากได้งานด้วย แล้วเป็นไงบ้าง งานแรกที่พี่ให้ไปลองกับบริษัท partner พี่
งานที่ไปลองเฮ็ดตำอีทเนาะเป็นงานเฮ็ดอยู่เพื่อกับกะม่วนแบบเป็นสาย entertain ไปเฮ็ดได้สองสามมื้อกะออกเพราะว่าต้องเรียนนำเพราะว่ามันต้องมันก็เรียนหนักแหน่หน่อยหนึ่ง
ใช่ โอเค แล้วหลังจากนั้นค่ะจิมมี่ไปเรียนแล้วก็ you ก็ได้งานใช่ไหม
โดยเดี๋ยวนี้ได้ได้เวียกอยู่คลินิกโดยเป็น reception
อ่า reception ที่คลินิก
กำลัง train เวียกอยู่
บอกแล้วว่ามาแค่ไม่กี่เดือนเองเนาะจิมมี่ก็ได้ถือว่าได้เยอะแล้วนะอืมหนูคิดว่าการมาอยู่ดูไบอ่ะใช้ชีวิตยากไหม
ถ้าถามว่ามาเรียนก็บ่ยาก <laughs> บ่ยากเลยมาเรียนม่วน แต่ว่าการไปเฮ็ดเวียกเราต้องไปแบบเป็น professional แหน่หน่อยหนึ่งเออเราต้องมีประสบการณ์ถ้าต้องคันเรามีประสบการณ์อยู่ประเทศเราแล้วอ่ามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่จะง่าย
อืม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 
เพราะว่าอยู่ที่นี่เขาต้องการประสบการณ์และภาษาอังกฤษต้อง fluent คัน fluent แล้วโอ
อ๋อ หอพักที่อยู่อ่ะหนูจ่ายเดือนละเท่าไหร่เอ่ย
อ่าตอนนี้อยู่แต่เก่าอยู่หอพักเก่า เจ แอล ที มันสิแพงแน่ก็คือหนึ่งพันกับสี่ร้อยอ่าแฮมแต่ว่าตอนนี้ย้ายมากับเก้าร้อยห้าสิบแฮม ก็พออยู่ได้แต่ว่าเป็น
อืม
bed space อยู่สี่คน
อืม
กับวิวที่อยู่กับมารีนาก็งามอยู่งามวิววิวงาม
อ่าวิวงามวิวงามอ่าโอเคอันนี้น้องเล่าให้พี่คิมฟังหน่อยว่าตอนที่เขาสัมภาษณ์งานหนูเขาสัมภาษณ์ยากไหม
yeah สัมภาษณ์งานสัมภาษณ์บ่บ่ยากเขาให้ถามว่าเคยเฮ็ดหยังมามีประสบการณ์หยัง และเขาสิบอกเงื่อนไข เฮ็ดเวียกต้องมาตรงเวลาและห้ามขาด <laughs> เนี่ยเขามีแต่บอกอย่างเท่านี้ถ้าเรารับได้ก็โอเค
อ่า
เขาก็บอกว่ารายละเอียดของสวัสดิการเขาจะบอกเขาจะเข้าวีซ่าให้อย่างประมาณนี้ก็
อันนี้จะมีรายละเอียดแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละงานไม่เหมือนกันนะคะ
train ไปก่อนตอนนี้ถ้าผ่านก็โอเค
อืม ไหนจิมมี่เล่าให้ฟังหน่อยซิว่าทำไมหนูถึงมากับพี่คิมคะ
อ่าที่จริงอยู่ลาวก็มี agent เนาะแต่ว่า ไป search แล้วก็ติดตามช่องพี่ครีมก็เลยเห็นเออก็อยากมากับพี่ครีมนะนี่พี่ครีมแบบ friendly ดีแบบเออพี่ครีมก็มาอ่ามาดูไบตลอดและเราสามารถอ่าฝากเครื่องนำพี่ครีมมาก็ได้นะนี่นะพี่ครีมฟรี
ใช่ แล้วก็เที่ยวฟรีด้วย
เที่ยวเออแม่นเที่ยวฟรีแล้วก็ขั้นพี่ครีมมาดูไบพี่ครีมก็สิพาไปกินนั่นกินนี่ตลอดนะเรียกน้องตลอด
ใช่ แล้วน้องก็ yacht party ทุก week เลยเดี๋ยวช่วงนี้หน้าร้อน
Yeah ยอดฟรี
ใช่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าน้องๆ คนลาวคนไหนสนใจก็ติดต่อมาหาพี่ครีมได้นะ แต่หนูติดต่อมาหาพี่ครีมก็ไม่ยากเนาะใช่ไหม
ไม่ยากไม่ยาก
โทรเนาะ เอ
<laughs> ส่งไลน์หาพี่ครีมก็ตอบเลย
อ ใช่ใช่ติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย